เคยแสร้งด่าคนรักและบุพการีของเขาเพื่อให้ให้เจ็บ เพื่อให้ยอมเพื่อให้เขายอมหย่า แต่ไม่มีเจตนาหรือรู้สึกแบบนั้นจริงๆ ตั้งใจจะไปขอโทษ ถือว่าเป็นบาปติดตัวไหมคะ
อันนี้เรียกว่าเป็นกตัตตากรรมนะคือใจจริงๆไม่ได้คิดร้าย ขนาดนั้นแต่ว่าพูดไปอย่างนั้นด้วยจุดมุ่งหวังอย่างอื่นนะ <laughs> ทีนี้คือกรรมคือเจตนาเจตนาคือกรรมกรรมของเราจริงๆก็คืออยากหย่า นะขอให้ยอมหย่าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยคือกรรมจริงๆส่วนวิธีที่จะไปถึงกรรมนั้นนะ มันเป็นกรรมอีกแบบหนึ่งกรรมทางวาจาเนี่ยยังไงมันก็เกิดขึ้นนะไอ้ตรงที่เราอยากด่าให้ เขาเกิดความเจ็บเนี่ยไม่ว่าจะด้วย การพูดยังไงเนี่ย นะมันก็เป็นของจริงทั้งนั้นแหละ มันพูดออกมาจากปากเนี่ยมันของจริงแน่ๆถึงแม้ว่าใจเราจะไม่ได้เล็งอย่างนั้นก็ตามมันเป็นกตัตตากรรมนะมันไม่ใช่ตัวกรรมที่เล็งไปตรงๆปากกับใจไม่ได้ตรงกันแต่มันก็เป็นกรรม ทั้งในแง่ที่ว่าเรามุ่งหมายจะจบจบเรื่องกับเขานะอันนี้คือคือกรรมที่แท้จริงเราอยากจะจบและวิธีทำกรรมนั้นเราใช้รูปแบบของการด่าด่าทอ เสียดแทงให้เกิดความเจ็บปวดนะไอ้ตัวเสียดแทงให้เกิดความเจ็บปวดนั้นน่ะก็ของจริงที่เกิดขึ้นในตัวเขาเช่นกันเพราะฉะนั้นกรรมนี้ก็สำเร็จเช่นกันนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เจตนาอย่างนั้นจริงๆแล้วเราพูดไปเนี่ยมันจะไม่มีผลนะในที่สุดเราก็จะต้องได้รับผลเป็นการ เวลาที่กรรมถึงเวลาผลิตผลนะเราก็จะต้องได้ เจอใครมาเสียดแทงใจโดยที่เขาไม่ได้ประสงค์ร้ายอย่างแท้จริงนะเขาแค่จะทำให้เราเนี่ยเกิดอาการทางใจบางอย่างเพื่อบรรลุจุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาเหมือนกัน คือเคยทำกรรมไว้ยังไงเนี่ยเวลาที่มันย้อนกลับมาเนี่ยนะก็แบบนั้นเป๊ะเลยนะครับนี้จริงๆเนี่ย ก็ผมเข้าใจนะคือ บางทีเราพยายามดีๆนะไม่เลิกรามีเหตุอะไรที่ไม่พอใจกันก็ตามไม่สามารถที่จะอยู่ต่อกันได้แล้วเนี่ยพยายามทุกวิถีทางแล้วเสร็จแล้ว มาพยายามด้วยวิธีที่เราคิดว่าดีที่สุดเนี่ยนะ ขอให้มองอย่างนี้ก็แล้วกันครั้งต่อไปนะครับกรรมยังไงก็เป็นกรรมนะไม่ว่าเราจะมุ่งหวังให้เกิดอะไรจริงๆขึ้นก็ตามเนี่ยตอนที่เราทำแล้วเกิดปฏิกิริยาทางใจของคน ตามที่เราเล็งไว้เนี่ยนะปฏิกิริยานั้นถือว่าเป็น ผลของกรรมที่สำเร็จแล้วทั้งสิ้นนะ คืออย่างถ้าเราคิดอยู่ตั้งใจอยู่แล้วยังยังไม่ได้พูดออกไปหรือพูดออกไปแล้วไม่ได้เกิดปฏิกิริยาทางใจเป็นทุกข์ที่มากมายอะไรนะอย่างนั้นกรรมก็ยังไม่ได้เดินมาเต็มรูปแบบเท่าไหร่แต่ถ้าเรามุ่งหวังให้เขาเจ็บแล้วเขาเจ็บจริงๆนะ เนี่ยตัวนี้แหละที่สำเร็จ เป็นตัววัดว่ากรรมของเราสำเร็จแล้วมีเงากรรมของเราเนี่ยนะมันก่อตัวขึ้นตามเราแล้วนะเวลาจะดูเนี่ยถ้าสมมติว่าดูจากมุมมองของคนที่มีตาทิพย์นะเขาจะมองว่า เวลาที่เราพูดด่าไปนะแล้วกะให้เจ็บแต่เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ทุกข์ไม่ได้เจ็บไม่ได้สาหัสอะไรนะเท่าไหร่ มันก็เป็นบาปของเราฝ่ายเดียวนะเป็นบาปที่ทำให้จิตของเราปรุงแต่งจิตของเราให้มืดนะและจิตที่มืดนั้นมันก็จะมีผลให้จิตวิญญาณเนี่ยมีแนวโน้มที่จะตกต่ำนะถ้าไม่ยกระดับด้วยบุญอื่นไม่ช้อนขึ้นมาด้วยบุญชนิดอื่นนะเนี่ยมันก็จะเห็นแบบนี้แต่ถ้าหากว่าเราด่าไปแล้วเสียดแทงไปแล้วแล้วมีอาการทางใจเป็นปฏิกิริยาของผู้ฟังนะฮะออกมาเป็นความเจ็บปวดเป็นความเจ็บแสบเจ็บร้อนเนี่ย มันจะมีเงากรรมแบบหนึ่งก่อตัวขึ้นมาชัดเจนคือมีความแสบร้อนนะฮะมีอาการดำมืดมีอาการของไอ้เจตนาประทุษร้ายนะที่ก่อตัวขึ้นเต็มรูปแล้วครบวงจรนะเอ่อมันจะมีลักษณะห่อหุ้มบางอย่างที่มันครอบเราไว้แล้วมันไม่หายไปไหนนะ คือกรรมนั้นเนี่ย กรรมเนี่ยมันไม่มีที่อยู่ นะ มันมีแต่ความจริงเป็นที่อาศัยถ้า เคยเกิดไอ้ ภาวะเจตนาแบบนั้นเคยเกิดปฏิกิริยาทางใจจากผู้รับแบบนั้นนะ ตัวเนี้ยมันจะไม่หายไปไหนมันเกิดขึ้นกับความจริงและมันอาศัยความจริงอยู่กรรมเนี่ยไม่ได้อาศัยจิตนะไม่ได้อาศัยจิตเป็นที่ตั้งแต่อาศัยความจริงที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเป็นที่ตั้งพูดง่ายๆว่าอาศัยสัจจะที่มันเคยเกิดขึ้นนะในจักรวาลเนี่ยนะเป็นตัวตั้ง ตัวสัจจะเนี่ยเป็นที่ตั้งที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลนะถ้าอะไรเคยเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นมันจะ รอเวลาย้อนกลับมาให้ผลเสมอนะครับนี้เราก็ ระลึกไว้ในครั้งต่อๆไปว่าเราจะมีจุดมุ่งหมายที่จะจบดีหรือจะจะทำให้เกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยอย่าใช้วิธี ประทุษร้ายจิตใจนะครับเพราะนั่นคือการก่อเวรนั่นคือการสร้างไอ้เหตุที่เราจะต้องได้รับผลแบบเดียวกันนะเวลาคนนะถ้าเห็นจริงๆคือไม่ก้าวข้ามความเชื่อไปนะแต่รู้จริงๆว่าทำกรรมอะไรแล้วจะได้รับผลอะไรเนี่ยเห็นเป็นนิมิตเห็นเป็นภาพชัดๆเลยนะจะกลัวมาก คือแม้กระทั่งจะทำให้คนเนี่ยเกิดความ น้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าจะเกิดความเจ็บปวดแม้แต่นิดนึงจะไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย นะเพราะเพราะเห็นว่ามันจะต้องย้อนกลับมาให้ผลกับตัวเราในวันหนึ่งข้างหน้าเสมอ นะก็ เรา เราพอคนฉลาดเรื่องกรรมนะมันจะฉลาดเรื่องวิธีคิดแก้ปัญหาไปด้วยนะครับไม่ว่าจะจะอยากจบอยากจะเลิกอะไรกับใครยังไงเนี่ยในที่สุดมัน มันจะคิดออกมันจะหาทางได้นะ